มาจ้ะ
สวัสดีครับ ผมบ่าวญ้อสกล คำตากล้านะครับ นี่มื้อนี้มาเบิ่งครับ พาครอบครัวมากินข้าวครับ แซ่บๆ ครับ นี่ผัดเผ็ดหมูป่านะครับ หมูป่า หมูป่า นี่ครับ เปิดครับ เปล่งๆ เลยครับนี่ เอ้ย กะเพราหมูกรอบครับ ป้า สีสันเป็นจังไดครับคุณอ่ะ
ของมักลูกสาว
ของมักลูกสาวเนาะ มากับลูกสาวเลยครับ นี่ นี่ไก่ทอดกระเทียมนะครับ นี่ เมนูนี้สุดยอดครับ สีสันครับ
เจ้าประจำ
เจ้าประจำ อยู่จุกกระเชอ
ร้านเขาบ่ทันได้เปิด
ร้านยังบ่เปิด มานั่งเฝ้าแต่เช้าเลยครับ นี่ก็เป็นต้มยำน้ำข้นทะเลรวมนะครับ
ไม่ต้องหมักก็ได้หรอก เจ็บปีกซื่อ
ๆ นานๆ ทีลูกสาวสิได้มากิน
นานทีลูกสาวพี่เทิร์นมากินเนาะ แม่กินก่อน หมูป่าก่อน มับ
คำหมักนี่ ครับ
แซ่บปะ
หมูป่าล้วนๆ
ปลาล้วนๆ เลยนะ
มักกินใบอันเนี้ย
ใบอันใบกูดบ่
หอม
หอม
ครับ อันนี้ไก่บ้านทอดกระเทียม
นี่
แล้ว
ดูดิลูก
นางจัดการให้พ่อ
นี่นะ
ไก่บ้าน
นี่ครับลูกสาวครับ
ไก่บ้านจักชิ้น
ไก่บ้านทอดกระเทียม
สองชิ้นเลยดิ
จิ้ม
รสชาติของแท้เลยว่ะ
เป็นไงลูก
แซ่บ
เยี่ยม
อาจจะทายอยู่หั่น
เบิกความให้ดี
ถ่ายคลิปกรอนหน่อยลูก
เบิกด้วยหนังมันของ
แซ่บ
ของแท้
ยังแซ่บอีหล่าวะ สั่งให้เต็มที่ลูก นี่ครับแซ่บ นี่ เสียงดังกรับเลย
เบิ่งแม่ เบิ่งแม่
แม่ แม่
แม่ก็คำใหญ่คือกัน
โอ้ ลืมส้มตำบัดนี้ ส้มตำมาแล้วจ้า นี่ครับ
ตับไก่
เมนูเด็ดเด้อครับ
ตับเผ็ด
แซ่บอยู่เนี่ย
แซ่บบ่ บ่มีแต่กุ้งเนาะ
แต่มัน
เออ บ่มีอัน
มัน
ปู
ปูม้าบ่มี ยังบ่มา เพิ่งมา เพิ่นเพิ่งมา
สีสันเป็นตาเผ็ดเผ็ดพี่น้องเอ้ย
ส้มตำปลาร้าเด้เนี่ย ต้มยำกุ้งลูกนี่แหละซดต้มยำทะเลรวมเนาะ
ไม่ตักให้แม่
ต้มยำกุ้ง ว้าว
บ่เอากุ้งเอาหอย
ครับ
เอาปลาบ่
เอาปลากับหอยหมึก ไม่กินกุ้ง
สุดยอดเลย ลูกสาวบ่กินกุ้งลูกสาวกินปลาหมึก
ครับผม
กินเบื่อเนาะ
ครับ
ให้เธอโดยเฉพาะเลย
มีพาครอบครัวมากินข้าวครับ
อ่า
ข้าวนอกบ้าน
กินดีจะขาดไหมเอา
โอ้เมนูไก่ทอดกระเทียมนะครับนี่
เคียงเลย นี่
เมนูไก่ทอดกระเทียม
ไก่บ้าน ป๊าดไก่มีกระดูกไก่
เพราหมูกรอบ
พอจะกิน
ผัดเผ็ดหมูปลา
แบบ กินคำเดียวรุดออกมาเบิดอะ
นี่
อืม ไม่หยาบเด้พี่น้อง ไม่หยาบ ครับ ทั้งหวานทั้งเผ็ด
บรรยากาศครับ
จิ้มให้ คนไทยก็อยากกินน้ำเอาตอนงามๆให้ก่อน เอาพี่น้อง ผู้ไทยก็อยาก <laughs> เบิ่แล้วเนี่ยเนาะ
ว่าจะ
ยัง
นี่เหรอ เนี่ย สามสี่อย่าง
มากินหน้าหนาวมันแซ่บอยู่
มามาพี่น้อง สดฮ้อนๆเนาะ เห็ดกุ้งตัวใหญ่เด้พี่น้อง อาตาทายอยู่หา เอาแป้ง ฮ้อนเนาะลูกสาว ยอด
แซ่บปะลูก
ดูมือจ้ะ
เป็นไงกะเพราหมูกรอบลูก
แซ่บ แซ่บแซ่บ
คืนฮอดอ้ายบ่
คิดฮอดแฮง
ถ่ายหมู
ไปกินดิ
ถ่ายหมูกรอบอ่างเนาะ
ให้หมูกรอบอ่างครับ
ถ่ายหมูกรอบอ่างไอ้กูกัน
เพิ่นแฮ่งอยากจมอยากมาเลย
ฮะ
เพิ่นแฮ่งอยากมาเลยค่ะ
ไอ้กูมัน
เผ็ดหมูป่าครับ เผ็ดหมูปลานะครับ
นะ กินอันไหน อ่างอ้าย เอาไก่ก็ได้ แม่สิถ่าย
เลือกอันไก่
จิ้ม
อาหารมันแซ่บครับ อยู่จุกกระเชอนะครับเด้อ
ผักว่าเจ้า อ่างอายเจ้า
เมนูอาหารป่า แซ่บๆ ครับ
ใจก็ขาดบ่ได้เนาะ ตำบักหุ่งลูกสาว
มัก
ของอีสาน
บ้านเรา
พิกัดร้านอยู่จุกกระเชอนะครับ อุอาหารป่า พิกัดร้านอุอาหารป่านะครับ เนี่ย
ไก่ทอดกระเทียมแซ่บเลย มักโอเค
ไก่ทอดกระเทียมเนาะ นี่ไก่ทอดกระเทียมเนี่ย โอ้
พี่น้อง
จวดเลยล่ะ
มีไทย นางเนาะ มีลาว มีอีสาน
ผม
เดี๋ยวแต่มักเมนู
เนี่ยครับ การแต่ละเมนูเพิ่นเนี่ย ต้องพูดถึงครับ
ที่เด็ด
ร้านอุอาหารป่า กินมานี่ 10 ปีแล้วเลยครับ มากินอยู่ร้านนี่ 10 กว่าปีแล้วครับ ที่เอามากินนี่ อยู่ไกลส่ำใดก็มากิน อุอาหารป่า เครือสหพัฒน์ จุกกระเชอ เครือสหพัฒน์ อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรีนะครับ
รสชาติบ่ผิดหวังหรอก
สีสันเบิ่งโลดนี่ บ่ผิดหวังแน่นอน คิดเบิ่ง ตั้งแต่ผู้นี้ยังเป็นน้อยๆ จนผู้นี้ใหญ่ จักอายุจักขวบแล้ว
ใหญ่จ้ะ
เนี่ยครับ ใจคอยานะครับ เขากินอ่างแล้ว คลิปนี้ขอจบแค่นี้ครับ คลิปหน้าว่ากันใหม่ คลิปนี้สวัสดีครับผม